กราบสวัสดีนะเพื่อนๆ FC นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC นะครับเข้าสู่ช่อง Coins Channel ในคลิปนี้นะครับเราก็มีเหรียญ50 สตางค์นะครับรุ่นเก่านะครับของรัชกาลที่9นะครับที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC นะครับราคาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าท่านใดที่มีเหรียญแบบนี้นะครับติดต่อผมเข้ามาได้นะครับมีราคาแล้วก็มี ความแพงอยู่ในตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับ ดังนั้นนะครับจึงขอให้เพื่อนๆ FC นะครับติดตามดูคลิปนะครับกับทางช่องเรานะครับให้จบนะครับอย่ากออย่าข้ามนะครับจะได้ทราบข้อมูลกับรายละเอียดที่เราจะประกาศรับซื้อนั่นเองนะครับไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับที่จะขายได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ รายละเอียดในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหรียญที่ วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญวาระนะครับเหรียญวาระนะครับก็คือเหรียญที่ถูกผลิตนะครับในพิธีงานสำคัญต่างๆในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 อันนี้ก็จะเป็นเหรียญวาระ ชนิดหนึ่งนะครับที่ถูกผลิตในช่วงปีพ.ศ. 2539 หรือที่ วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญ กาญจนาภิเษกนั่นเองเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็นเหรียญ50 สตางค์เนี่ยมีกันอยู่ทั่วไปนะครับรายละเอียดเนี่ย ก็มีการผลิตมากกว่า100 ล้านเหรียญกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าท่านใดที่มีเนี่ยติดตามดูก่อนนะครับว่า เหรียญไหนที่จะขายได้หรือเหรียญไหนที่จะขายไม่ได้นะครับรายละเอียดเนี่ยก็ตามที่เราทำคลิปไว้ให้เลยนะครับด้านหน้าเป็น รูปของรัชกาลที่9นะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นพิธีกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับเป็นเหรียญชนิดราคา50 สตางค์นะครับพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นลักษณะของตราสัญลักษณ์ของพิธีกาญจนาภิเษกชัดเจนเลยนะครับโดยจะมีข้อความทางด้านซ้ายมือนะครับว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ50นะครับปีกาญจนาภิเษก แล้วก็วันที่9มิถุนายนปีพ.ศ. 2539นั่นเองนะครับตรงกลางก็จะเป็นตราอุณาโลมแล้วก็มีช้างนะครับ2ตัวหันหน้าเข้าหากันนะครับแบบในคลิปเลยนะครับเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วๆไปเนี่ยอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ข้างต้นนะครับก็คือมีจำนวนการผลิตนะครับมากถึง102ล้านเหรียญโดยประมาณนะครับอาจจะมีมากกว่านี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า มีข้อมูลเอามาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็อาจจะมีการจำสับสนเล็กๆน้อยๆนะครับหรือถูกก็ว่ากันไปแต่หลักๆเลยก็คือมีการผลิตไม่ต่ำกว่า100ล้านเหรียญนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีกันทั่วไป แต่นะครับไม่ได้มีแบบที่หายากนะแบบหายากคืออะไรนะครับเพื่อนๆ FC แบบหายากก็คือ แบบที่ พระเศียรตรงอันนี้ผมก็ จะให้เพื่อนๆ FC นะครับดูกันที่ขอบเฟืองก่อนนะครับเพื่อป้องกันการปลอมแปลงนะครับขอบเฟืองเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเม็ดข้าวนะครับเรียงตัวกันสวยงามอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของเหรียญแท้นะครับ เห็นไหมครับถ้ามีขอบเฟืองแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเหรียญปลอมนะครับดูรายละเอียดกัน ให้ดีๆนะครับ เพราะว่านะครับมันก็จะมีส่วนของการปลอมแปลงเหรียญกันด้วยนะครับ ดังนั้นนะจึงขอให้สังเกตกันในส่วนของขอบเฟืองน้ำหนักแล้วก็ความคมชัดของเหรียญเป็นหลัก นะครับ ทีนี้นะครับเหรียญที่มันมีมูลค่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม สาธิตให้ดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆ FC นะครับลองหมุนเหรียญก่อน ถ้าเหรียญหัน ลงขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ ถ้าหันขึ้นตรงไปทางเดียวกันแบบนี้จะยังไม่มีมูลค่านะครับแล้วก็ยังไม่มีราคาเล่นหากันนะครับนี่คือเหรียญปกติที่เป็นเหรียญวาระนะครับหัวกับก้อยนะครับจะหันขึ้นไปทางเดียวกัน อันนี้คือเหรียญแบบปกตินะครับดูนะครับ ไม่มีค่านะครับไม่มีมูลค่าบวกเพิ่มนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆ FC นะครับที่มีราคาลองสังเกตดูนะครับ ลองสังเกตดู หมุนหัวกับก้อยไปนะครับพบว่าอันนี้เป็น เฉียงหรือเอียงนะครับ มีราคานะครับ แต่ราคาเนี่ยจะไม่ได้แพงมากนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญแบบพระเศียรตรงพระเศียรสลับหรือพระเศียรขวางเลยก็จะมีราคานะครับเห็นไหมครับ นี่คือความ ผิดปกติของเหรียญที่ถูกผลิตมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบพระเศียรสลับนะครับทางด้านขวามือนะครับแล้วก็มีมูลค่าเล่นกันตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับใครที่มีก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ